ด้านสะพานสองพี่ลองหันดูด้านสะพานสองมากันเยอะแยะเลย
มาอีกเป็นฝูงเลยโอ้โห แม่เป็นฝูง เป็นชุดใหญ่แหมเรียกเป็นฝูง ดีครับหนึ่งกำแพงเพชร
ครับกำลังบินกันอยู่ด้านบนเลยนะครับ
เดี๋ยวค่อยดูพี่เดี๋ยวน้ำมันจะหมด เดี๋ยวค่อยดู
น้ำมันไม่หมดแต่จะแกล้งทำเป็นน้ำมันหมด
ฮะ แกล้งทำเป็นน้ำมันหมดแล้วก็โอ้โห
ครับ ทำให้หวาดเสียว
นี่ครับหมดแล้วน้ำมันหมด
หมดแล้วนะน้ำมันหมดแล้ว
น้ำมันหมดแล้ ว
ลมก็แรงน้ำมันก็หมด
หวาดเสียวครับหวาดเสียวฮะ
อ้าว นกก็ตัดหน้าอีกต่างหาก
ว่ายังไงเอายังไงเอายังไง
ลงน้ำไหม
ลงไปลงไป
ลงน้ำไหม ไม่ยอมลงเล่นน้ำ นะครับ
อ่ะ ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย
ครับหนึ่งกำแพงเพชรนะครับ
ลงแล้วครับ
ครับลงด้วยความสวยงามนะครับ
ปรบมือปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยครับโอ้เก่งมากนะครับ หนึ่ง ไปต่อไม่พอใจคณะกรรมการ
ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม
ไม่พอใจ เดินไปแล้ว
คณะกรรมการผู้ชายไปรับไม่พอใจ
ไม่พอใจต้องให้น้องผู้สวยเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยไปรับ
ต้องใช้สาวๆลงไปรับ
ฮะ
ครับสำหรับท่านแรกที่ลงมานะครับจากสุราษฎร์ธานีกันเลย
ครับ
คุณพี่สุมนตรีนะครับ มาจากสุราษฎร์กันเลยร่มแรกที่ลงกันนะครับ
ครับ ฮะ นี่พี่ข้างหลังมาอีกเพียบ ตอนนี้เห็นแล้วสี่ ใช่ไหม ที่เห็นอยู่เนี่ย
เห็นแล้วสี่
สี่
มาสี่คน
ครับทั้งหมดสิบห้าล่มนะฮะ
ครับ
สิบห้าเครื่อง
สิบห้าด้วยกันนะครับ
โอ
ตอนนี้ยังทยอย้มากันเรื่อยๆอ่ะพี่นับยังไงสี่ห้านะฮะ
ยนะ ห้าเอามันโผล่มา ต้นไม้บัง มาแล้วครับ